สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บีมดีใจมากๆนะคะ ตอนนี้บีมได้รหัส pin แล้ว คือทาง YouTube เนี่ย ทางอันนี้ปิดแสงนะ คือทาง YouTube อ่ะบอกว่าจะส่งมาให้บีมอ่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งบีมรอมานานมาก มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ แล้วบีมก็รอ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 แบบ รออย่างมีเป้าหมายและรออย่างแบบ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างเข้าใจสถานการณ์ว่าช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิด ซึ่งบีมก็ คิดว่าอาจจะมาช้าให้กำลังใจตัวเองอาจจะมาช้าให้อาจอาจจะมาช้าจนท้ออ่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าแบบ อ่า วันนั้นบีมก็เขียนที่อยู่ชัดเจนนะ ก็กลับไปดูนะ ก็เลยไปที่ไปรษณีย์ค่ะเพื่อนๆถามว่า มีจดหมายของบีมไหมที่อยู่แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะไปรษณีย์ก็บอกว่าไม่มีนะครับ ก็เลยตัดสินใจขึ้นมาบ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะเพื่อนๆ ตัดสินใจขึ้นมาบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ขอ เอ่อถามเขาก็บอกว่าลองดูเอาเองนะคือเขาให้มาหนึ่งตะกร้า เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเพื่อนๆหนึ่งตะกร้าแล้วบิมก็ค้นค้นค้น จนบิมเจออ่ะเดี๋ยวบิมจะให้ดูนะคะว่ากองจดหมายที่อยู่ในบ้านพ่อหลวงนี่มันเยอะขนาดไหนนะคะทุกคน หาหมดแล้วนะคะ หาหมดแล้ว หนึ่งกอง แล้ว กองนี้ นะคะ คือคือเยอะมาก แล้วก็กองนี้ กองนี้อีก เก็บเก็บต่อ อันนี้ลิปสติกอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เพื่อนส่งมาให้นะคะเป็นลิปสติกของ มาใกล้ๆ เป็นลิปสติกของอ่า ใครนะ อ่า พี่แก้มบุ๋มเป็นลิปสติกของพี่แก้มบุ๋มนะคะ มันจะมี มันจะมีสามสี บีไม่ได้ซื้อนะเพื่อนซื้อให้นะคะ นี่ โอ๊ยดีใจอ่ะอยากจะกรี๊ดดังๆแต่ลูกเขาหลับอยู่ ฉันรอมานาน ฉันรอแบบ ฉันจะท้อแล้วนะ ได้มาแล้วนะคะทุกคน ได้มาแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามบิม ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของบิม ขอบคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะทำให้บิมได้กินนะคะ และจะไม่ลืมทุกคนเลย ขอบคุณค่ะ แล้วก็ติดตามบิมไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆนะคะ บ๊ายบาย